สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับ kaboomball นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ด่านที่2ครับแนวป้องกันจุดเยือกแข็งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน trick ง่ายๆครับ ภายใน1เกมจะไม่ถูกไอ้บอลน้ำแข็งโจมตีเลยสักครั้งในด่านนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครทำไม่ได้นะครับ ก็เอา trick ผมไปทำกันได้นะครับ มันเป็น trick ที่ต้องใช้ความสามารถนิดนึงในการทำนะครับ พวกคุณก็ต้องตั้งใจ ฟังกันด้วยนะฮะ ง่ายๆครับ ตกลงง่ายหรือยากวะ เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ตี1ลูกครับ ตี2ลูกครับ แล้วก็ช่างมันครับ ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนไป3นาที มาแล้วฮะ เรียบร้อยครับ <laughs> นั่งเลื่อน TikTok แป๊บๆก็เสร็จแล้ว นะครับผม ก็บอกแล้วครับว่ามันเป็นเทคนิคที่ ขั้นสูงอยู่นะครับ พวกคุณก็ ต้องตั้งใจแต่ละครั้งนะครับ เราต้องทำได้ เราซ้อมมายังไง เราต้องทำอย่างนั้นนะฮะ ผมหวังว่าพวกคุณจะไปถึงระดับทีมชาตินะครับ เดี๋ยวจริงจังเลยวะสำหรับวันนี้ครับ วินต้น TikTok ไม่ใช่ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ